คนละข้างนี่ยะเอ้ยยักษ์ข้างหนึ่งเปลี่ยนข้างพายข้างพาย เออนั่นแหละนั่นแหละ พาย
เย้ พี่เพิ่งบอกเร็วไป
เร็วไป พอบอกเปลี่ยนข้างไม่ทันเปลี่ยนข้างพายไม่ทันไม่เป็นไร
เป็นไงครับโรยตัวสนุกไหม
ครับ เกือบสนุก มุมนี้ได้มาถ่ายกันยัง
ยังไม่เคยมา แต่ผมฝั่งนี้ยังไม่เคยมา
ก็โอเคดีนะ
ไปเราไปถึงสะพานเก่า ต่อง่าม
อยู่หน้าเลย เดี๋ยวผมอยู่ตรงกลาง
จะมานั่งตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้
มาด้วยกันก็ไปด้วยกัน
นี่ก็นั่งแพพายไปนะครับผม อันนี้มันเป็น เห็นไหมครับเหมือนหน้ามันกระติกอันนี้เป็นตอหม้อไม้ของสะพานมอญอันเก่านะครับ ที่ไม่มีอยู่แล้วนะนี่เป็นแค่ตอหม้อนะครับ
เอากล้องมา
นี่อันเก่า ข้างหลังก็เป็นสะพานคอนกรีต อันใหม่เลยที่ข้ามไปฝั่งโน้นนะ
ลงน้ำได้แต่อย่า จม
งมไม่ได้นะงมไม่ได้นะ
จมน้ำได้แต่อย่าลง
ถ้าจมนี่ดำยาว
นี่คือสะพานมอญสังขละ อันปัจจุบันนะครับ
จมแล้วงมไม่ได้ ปลาลอย นี่อ๋อเขาเป็นนางแบบใส่ชุดพื้นเมืองแล้วมีคนถ่ายอยู่ตรงนี้ เอาบรรยากาศ
นู่น
ภาพหลวงพ่ออุตมะ อยู่ตรงประตูทางเข้า
น้องผู้หญิงที่อยู่ข้างบนตรงนู้น บอกให้เราไปดูตอหม้อสะพานมอญอันเก่า
มาดูนี่สะพานเก่า เป็นสามเหลี่ยมนะหน้าเนี้ย ของเก่า
ดูว่าของเก่านี่มัน
ป้า
ยักษ์
ก็นอน
นั่นน่ะสะพานนั่นน่ะใจบอใจบอ
นั่นน่ะหลอนเธอ
นี่ตอหม้อสะพานมอญอันเก่านะครับ จะไปขึ้นฝั่งโน้นเลย ไม่ได้ใช้แล้วนะใช้อันใหม่
รีสอร์ทนี้มันที่ตอนนั้นมันถ่ายหนัง